นี่จ้ะ อันนี้สุมาอี้ สุมาอี้กับองคุลิมาลนี่คล้ายกันนะ คล้ายใช้คำว่าคล้าย
มาอี้มันจะใบยาวปลายยาว
แล้วก็กระดูกอันนั้นชัดกว่า องคุลิมานกระดูกจะชัด
แล้วพอมันยิ่งแก่มันจะยาว ยาวมากใบ
สุมาอี้ใบยาว ใกล้เคียงกันความสวยใกล้เคียงกันแต่ว่า
ตอนเล็กๆจะใกล้เคียงกันดูไม่ออก
นั่นแหละใกล้เคียงดูไม่ออกก้านดำเหมือนกัน แต่ว่าองคุลิมาน จะแจ่มชัดกว่า จะเด่นกว่า องคุลิมานจะเตี้ยป้อม
ใช่
สวยมากเหมือนบอนเก่าของจริง
แล้วก็มันก็จะมีที่ใกล้เคียงกับหัวใจมังกร
นั่นแหละนั่นแหละ
ตัวหนึ่งมีหัวใจมังกรหูมันจะหนีบ
หัวใจมังกรจะมีหลายต้นอยู่ที่บ้าน
เนี่ยหูมันจะหนีบ
แล้วใบมันจะบางกว่า
ครับใบจะไม่หนาเนี่ยหูมันจะหนีบ
ใบมันจะไม่หนา
เนี่ยหัวใจมังกร
ใจมังกร
หูมันจะหนีบ
สวยมาก เย็นมากเลยและอีนี้ผีเสื้อสมุทรหรือบอนนอกเนี่ยผีเสื้ออันนี้อันแดงเนี่ย
อันไหนฮะ อันไหนฮะ
เนี่ยอันเนี้ย บอนนอกปะ
ไม่ใช่อ่ะอันนี้ นางพันธุรัตน์
เหรอ
ครับบอนเก่าอ่ะนางยักษ์พันธุรัตน์เนี่ยมีตะพาน
อ๋อ
ฮะมีจำนวน ผมผ่าไว้เริ่มไม่นั่นแหละ
ที่บ้านมีแบบนี้แต่ได้มาในนามมุ้ยแต่ไม่ใช่ไม่แจ่มเท่านี้ไม่แจ่มเท่านี้
ไม่ใช่ฮะ มันจะโชว์กระดูกแล้วเม็ดจะใหญ่
เออเออ
มันต้องมีตะพาน
ใช่ใช่
ตะพานใหญ่เนี่ย
ได้มาในนามผีเสื้อสมุทรขาย
จะมีตะพานหน้าหลังเลยนะ
แต่อันนี้ชัดกว่านี่สวยกว่าเยอะนางพันธุรัตน์นี่สวยกว่าเยอะ ต้นนี้สวยกว่า ต้นนี้สวยกว่าเยอะอะ ต้องบอกเลยว่าสวยกว่าเยอะ แต่นั้นเขาเรียกผีเสื้อสมุทร
มีจำนวนฮะลูกมีผ่าไอ้นั่นแหละ
เดี๋ยวรอวันหลังก่อนเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะ
อันนี้ลูกไม้ เนี่ย
สวยจริง
นี่นอกตู้100%นี่อีกนะ อันนี้ก็พร้อมจำหน่าย
โอ้โหกุหลาบดอกดกมากเลยใส่ปุ๋ยอะไร
กุหลาบเหนือ กุหลาบไม่กุหลาบเหนือนะกุหลาบพันธุ์ใหญ่ที่เขาทำน้ำหอมที่เขาทำชากันอ่ะ
อ๋อ ดอกดกมากใช้ปุ๋ยอะไร
ไม่ได้ใส่อะไรปล่อยธรรมชาติอันนี้คือ ปล่อยธรรมชาติแดด
อ๋อ
100%
โอ้โหร้อนขนาดนี้อยู่ได้อะ
งามด้วย
เอออยู่ได้อยู่ได้
เนี่ยพร้อมมาออกจำหน่าย ไซส์กำลังสวย แล้วคุณเอาไปต่อคุณไม่ต้องหวะไอ้นั่นกันเลย
ไม่ต้องไปกลัว
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากอยู่โดนแดดโดนอะไรท้าเลยอันนี้เจ้ากรุง สวยมาก หายาก
เจ้ากรุงอะไรอ่ะ
เจ้ากรุงที่เป็นบอนเก่า
เจ้ารู้ว่ากรุงหรือเจริญกรุงเจ้ากรุงเจริญกรุงยังว่าอยู่
เจริญกรุง เจริญกรุง
ที่บ้านเคยมีแล้วผ่าแล้วมันหายไปไหนหมดเลยไม่รู้ผ่ายุบผ่าเก่งมากผ่าหายเย็นเง่าอ่ะ
อันนี้อะไรของผมอ่ะ
ตั้งแม่ได้เลย
ไม่ต้องกลัวเลยไม้ที่เนี่ย ที่ผมติดที่ลูกค้าซื้อไปต่อคือติดคือตรงเนี้ยคือเขาสามารถไปต่อแล้วมันสามารถมาคุยกลับมาคุยว่างามอย่างงู้นอย่างนี้ได้เลย
คลิป เอาไปทำ ใช่ ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยว
นั่นเลย
โอ้โห สวยจริงทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ ตอนนั้นซื้อมา1,200ต้นเนี้ย ยังไม่ได้ทำเลย ตอนนั้นอยากได้มากตอนมันแพง
3,000นะขึ้นสูงสุดอะ
อันนี้เขาเหมือนว่าเขาจะใช้เงินเขาให้1,200ฟ้าเลย
ขึ้นมาที่3,000นะทศกัณฐ์นะ แล้วอันนี้อะไรเนี่ยไอ้นี้ไอ้
ไอ้พรหมฤาษี อย่างนี้สำเภาเงิน
อ่ะสำเภาเงินได้มาจากไอ้นุ่นขาวจั๊วะเลย
นี่
บอลกาบมีหู
ของแท้ต้องมีหู นี่
โอ้โห อันนี้ได้มาขาวจั๊วะเลยสำเภาเงิน
ใช่ฮะตอนนั้นขาวถ้าเลี้ยงใหญ่โดนแดดเต็มๆอย่างเงี้ยมันจะกัดสวยเนี่ยตอนผมได้มาก็ต้นนิดเดียว
แต่มีหูมีแข้ง
ตอนนั้นไม่มีหูไม่มีอะไรเลย แล้วมันได้มาสีขาวอมเขียวแต่มาเมื่อปุ๊บอยู่ๆมันยุบไปแล้วขึ้นใหม่สวยเลยหูออก
ได้มาอยู่สำเภาเงินเนี่ยแต่
อันนี้สำเภาเงินแล้วมีสำเภานาคนี่กลัวนึง
ไม่ได้ธงนี้ด้วยสำเภาเงินเป็นบอนกาบที่แบบเป็นลูกไม้ธรรมดาเลย
มันได้มาคู่กันอันนี้สำเภานาค
อ๋อเอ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 อถ้านี้น่าใช่
อันนี้สำเภานาค
อืม
อันนี้เก็บผมจะเก็บบอลเก่าๆ แล้วมาผมให้นอกตู้หมด
อืม สวยจริงทุกต้นนะพ่อจ๋าแม่จ๋าแต่ที่ถูกใจเลยนะไอเนี้ย
บ่อเงิน
บองเงิน
ลูกไอ้หน่อมันเอาไปหมดเลยเกลี้ยง
ที่บ้านมีอยู่แต่ว่ามันไม่เคยใหญ่สักที
อันนี้พอผมเปลี่ยนดินมันนะ
เออ
เอาหัวมันมาล้างหมดเลย
ใส่ปุ๋ยเหลืองด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ข้างล่าง เอามาล้างหมดเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วผมก็เด็ดไอ้รากดำๆออกหมดเลย แล้วก็มาใส่ใหม่ตอนแรกมันก็ยุบหายหมดเลยแล้วบดได้มันขึ้นโอ้โห
โอ้ เคยเห็นบ่อเงินเป็นกอ
โคตรสวย
ไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่จะต้นเดียว
ใช่แล้วใบก็ไม่ดกด้วย
ใช่มี3ใบเต็มที่
สามใบพอออกใบสามใบสองใบเหลือสองเหลือสองเนี่ย